ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์ม Bicycle Channel ครับในที่สุดปาล์มก็กลับมาปั่นอีกครั้งผมกลับมาปั่นครั้งนี้เพื่อจะมีเป้าหมายในการไปปั่นไต้หวันครึ่งประเทศระยะทางกว่า700กิโลแล้วก็มีระยะไต่กว่า 9,000 เมตรนะครับผมไปที่ KOM ของไต้หวันกันอยากจะรู้ว่าสักครั้งหนึ่งมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เลยมีเวลาประมาณ1เดือน10วันในการ train ครั้งนี้เราจะเดินทางกันวันที่8นะครับผมแล้วก็จะจบในวันที่14แน่นอนครับผมอันนี้คือ episode แรกเราก็ต้องเตรียมตัวกันก่อนว่าเราจะเดินทางไปเนี่ยเราไปปั่นจักรยานเพราะฉะนั้นจักรยานของเราต้องเตรียมตัวกันใหม่นะครับผมวันนี้ เรามีจักรยานใหม่สำหรับคลิปนี้โดยเฉพาะเลยก็คือตัว Bagger X1 ที่เป็น Palm Bicycle Limited Edition อยู่ตรงนี้นะครับผมทั้ง2คันเลย ผมไปกับทีมงานนะครับผมน้องที่เป็นแอดมินน้องทินเขาจะปั่นคันนี้แล้วก็ผมจะปั่นคันนี้คู่กันไปเลยเขาจะช่วยถ่ายภาพด้วยเพื่อบันทึกเรื่องราวดีๆเข้ามาให้คุณได้รับชมกันนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยเรื่องจักรยานกันก่อนว่าแต่ละชิ้นที่ผมทำผมคิดอะไรผมจะจบคลิปนี้ได้ยังไงผมเลือกใช้อะไรที่มั่นใจอยู่กับในรถคันนี้ไปดูจักรยานของผมกัน เริ่มต้นกันที่ยางครับยางตัวนี้ก็บอกตรงๆเลยนะครับผมว่าขอบคุณ Vittoria ประเทศไทยที่สนับสนุน Vittoria ให้ผมใช้ตลอดตั้งแต่สมัย เริ่มปั่นใหม่ๆยันตอนนี้ผมก็จะใช้แต่ Vittoria เสมอนะครับผมแล้วก็ Vittoria ตัว Corsa Pro Graphene ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็ทำให้ได้แชมป์ทั่วโลกกันแล้วนะเพราะฉะนั้นยางตัวนี้ถือว่าดีที่สุดในโลกตอนนี้และผมก็มั่นใจที่สุดตอนนี้นะครับผมจะเลือกใช้ขนาดอยู่ที่700x28และแน่นอนว่ามันคือ TLR นะครับผมหรือว่าเป็น Tubeless Ready ทำไมผมเลือกใช้ Tubeless ผมบอกไปแล้วนะครับผมว่าผมขอถอนคำพูดในการใช้ยางในอะไรต่างๆตอนนี้ผมมาใช้ Tubeless แล้วเพราะว่าผมเจอ การผสมที่ดีที่สุด ของประเทศไทย ก็คือจะใช้ยางจาก Vittoria ตัวเนี้ยแล้วก็น้ำยางนะครับผมจะเลือกใช้ของ OKO Sealant นะครับถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นของฝั่งอเมริกาหรือฝั่งยุโรปอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมก็มีจำหน่ายนะ น้ำยากับตัวยางตัวเนี้ยมันโอเคกันแล้วผมไม่เคยยางรั่วเลยของ Cervelo นะครับผมก็ปั่นมาเยอะเหมือนกันไม่เคยรั่วเลยผมก็เลยจะเลือกใช้ตัวนี้ ทั้งคู่นะครับรถ 2 คันจะเปลี่ยนยางเป็นตัวนี้หมดเลย แล้วก็ใช้เป็น tubeless เพราะว่าผมขี้เกียจเอายางในไปแล้ว ผมขี้เกียจเอาชุดปะอะไรไปหมดแล้ว ไม่เอาอะไรไปเลย พกสูบ ไปแค่อันเดียวพอนะครับผมแล้วก็รถที่ไปด้วยกัน 4 คันทั้งหมดจะเป็น tubeless หมดเลย ตอนนี้มั่นใจ tubeless ครับ แต่ต้องเป็น 700คูณ28 เท่านั้น ต่อมาคือด้านชุดล้อครับ ด้านชุดล้อตัวนี้ก็บอกตรงๆนะครับ ผมได้สปอนเซอร์ขอบคุณ Lego Bike ประเทศไทย หรือว่า S5 หรือว่า Twitter Bike ของบ้านเรานะครับผมสนับสนุนล้อ 2 ชุดนี้มาให้เราใช้ ซึ่งล้ออันนี้ไม่ได้สนับสนุนผมซื้อเองนะครับผมซื้อเองเพื่อจะใช้เอง แล้วใช้มาหลายพันกิโลแล้วตั้งแต่รถคันแรกๆแล้วนะครับผมถึงทุกวันนี้ มั่นใจดีไม่พังนะครับ ผมก็เลยมั่นใจเลือกใช้ตัว S5 Martin ในการเดินทางครั้งนี้ ขอบเป็นคาร์บอนไฟเบอร์โชว์ลายที่พรีเมียมมาก ๆ มี UCI ซี่เป็น Sapim นะครับ ดุม DT Swiss 240 นะครับ ต้องฟังเสียงจากคันนี้โอ้เสียงดีมาก แล้วตัวดุมมันก็ลื่นอยู่แล้วนะครับ มันมีความลื่นอยู่ แล้วมันมีความทน ของมันสูงนะครับ ก็เลยจะเลือกใช้คู่นี้ไป ถามว่าแพงไหม มันก็แพงสำหรับคนเริ่มต้นนะครับผม แต่ว่าถ้าดูของอ่ะ มันถือว่าถูกมากเลย ราคามันอยู่ที่ประมาณ 33,000แต่แค่ดุมเฉยๆอ่ะ ไปซื้อแยกเฉยๆมันก็ 20,000 กว่าแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากมาย น่าจะยังมีอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้ว แต่น่าจะยังมีอยู่เป็นรุ่นที่ดีที่สุดจาก S5 นะครับ ต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ทั้ง 2 คันผมเลือกใช้เป็นตัว Di2 12 Speed ทำไมเลือกใช้เป็น Di2 นะครับผม มันดูแลรักษาง่าย มัน maintenance ง่าย ถ้าคุณตั้งเกียร์ได้ครั้งแรก แล้วคุณก็ไม่ต้องตั้งอีกเลยในชีวิตนี้นะครับผมอย่างที่เคยบอกยกเว้นอุบัติเหตุ แน่นอนครับ ผมต้องพกไอตัว Derailleur Hanger ไปด้วย 1 ตัวเพื่อไปอุบัติเหตุจะได้แค่เอาตัว drop out นะครับผมออกแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วสามารถไปได้ต่อ และเกียร์ไฟฟ้าไม่ได้พัง มันมีตัว crash mode อะไรของมันสารพัดนะครับผมมันค่อนข้างไว้ใจได้สำหรับตัว Di2 นะครับผมตัวนี้จะเป็น 105 รหัส 7100 นะครับผมตัวนี้จะเป็น 8100 จะเป็น Ultegra นะครับแน่นอนครับตัวจานของผมต้องใช้ power meter ด้วย ผมก็เลยถอด จานนี้จากรถ Cervelo ออกมานะครับผมมีขนาดอยู่ที่ 52 36 ตัวนี้ก็จะใช้เป็น power meter จาก Dura-Ace ครับ ต่อมาคือด้านคัสเซ็ตหลัง ตอนนี้ก็ใช้อยู่ที่ 11 30 ซึ่งเอาจริงๆแล้วไม่พอ ผมศึกษาเส้นทางแล้วนะครับผมวันที่เราไต่เขาทำ KOM กัน มันจะมีความชันสูงสุดอยู่ที่ 23%เพราะฉะนั้น 11 30 ไม่ได้แน่นอนนะครับผมต้องเปลี่ยนไปใช้ 11 34 น่าจะซื้อของ Shimano 105 ไปสักอันหนึ่งนะครับผม เอ๊105 มี 11 36 แล้วนี่หว่า อาจจะเป็น 11 36 นะครับผมขอให้ใหญ่ที่สุดเลย ผมไม่สนใจน้ำหนัก มันต้องไปได้นะครับผมมันต้องไปได้ แต่รถคันนี้มันก็เบาอยู่แล้วแหละ ต่อมาคือด้านเฟรมก็คือตัว Bagger X1 ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงไม่เอาตัว Cervelo ไป ประเด็นหลักๆ เลยเนี่ยคือการไปทัวร์การไป touring ของเราคือเราจะเน้นความสนุกเราไม่ต้องแคร์รถจักรยานมาก บางครั้งเราก็เอาไปจอดไว้ริมริมทาง เข้าไปกินน้ำในเซเว่นนั่งกินข้าวอะไรกันนะครับผมเราไม่อยากเอารถที่มันแบบพรีเมียม luxury ไปให้มันเป็นเป้าสายตานะครับผมก็เลยเลือกใช้ ของที่มันปั่นดีๆ ราคาไม่แพงไม่ต้องไปตกเป็นเป้าสายตาเยอะอะไรนะครับผมก็เลยเลือกใช้ตัว Backer X1 ซึ่งมีประสบการณ์ในการปั่นคันนี้มาหลายพันกิโลเหมือนกันนะครับ มันเป็นเฟรมที่ราคาประหยัดแต่มันปั่นดี ผมก็เลยเลือกบอกว่าพี่ Backer ครับจริงๆ คือบริษัทแคมป์นะ แคมป์ครับทำสี Limited Edition คันนี้ให้ผมหน่อย เพราะว่าผมบอกว่ามันขี่ดีจริงๆนะครับและราคามันประหยัดด้วย ก็เลยเลือกใช้ในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แล้วก็มั่นใจผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับผมคันนี้ทั้งคันน้ำหนักจบมาอยู่ที่ 7.7 นะครับผมหนักแบบเนี้ยหนักพวก DI อะไรพวกเนี้ยนะครับผมน้ำหนักจบมาที่ 7.7 ต่อมานะครับผมคือด้านแฮนด์ด้านแฮนด์ตัวเนี้ยมันเป็นความชอบส่วนตัวจริงๆอ่ะตัว frameset ก็มีแฮนด์ให้อยู่แล้ว แต่ว่า stem มันสั้นเกินไป แล้วก็องศามันไม่เหมือนของตัวเนี้ยนะครับผมหลังจากจับของตัว Far Sport Handlebar ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าเราประทับใจ เราก็เลย ทำนะครับผม custom เองนะพวกถ้วยคอตัวนี้ต้อง custom เองนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีรุ่นที่เขามีนะครับ custom ออกมาได้ตัว Far Sport Handlebar ตัวนี้มา มีความกว้างอยู่ที่ 40 นะครับผมตัวคอแฮนด์ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 100 เราเป็นคนปั่น stem ยาวไง stem ยาวเพราะว่า เราอยู่ระหว่างไซส์ S กับไซส์ M นะครับผมก็เลยจะเลือกเป็นไซส์ S ผมจะเลือก under size มาแล้วผมก็จะยืด stem ยาว เพราะฉะนั้นเดิมๆนะครับ ผมไม่สามารถปั่นได้เพราะมันสั้นเกินไป ถ้ามันยาวเกินไป อีกไซส์หนึ่งก็คือ 52 เลยมันก็จะยาวเกินไปนะครับผมก็เลยต้องไปยืดที่ stem หลังจากการ fitting ทุกอย่างที่ทำลงไป geometry และทุกอย่างถูกวัดออกมาจาก Cervelo ที่ไป fitting ที่อาจารย์อีทหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้คือคันเดียวกันองศาคล้ายๆกันความยาว reach อะไรทุกอย่างเท่ากันหมดจากรถ Cervelo นะครับต่อมาคือด้านเบาะครับ ด้านเบาะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Bontrager นะครับผม Versee Pro ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเบาะที่เป็นรางคาร์บอนในราคาประหยัด แล้วมันก็กลางๆ มันนั่งได้ถูกตูดทุกคนนะครับผมถูกเขาเรียกอะไรสุขลักษณะของทุกคน และ ใครๆก็พูด ผมก็เลยว่าโอเค งั้นไม่อยากซื้อเบาะแพงแล้ว เพราะล่าสุดก็ซื้อเบาะไปในราคาตั้ง16,000ไงที่บอกว่ามันถูกกับเราอะ ไม่เอา เอาเบาะเนี่ยแหละ ไม่กี่พันนะครับ ก็เลยใช้แล้วมันก็โอเคสำหรับบ Bontrager ตัวนี้นะครับผม ต่อมาคือด้านผ้าพันแฮนด์ครับ ด้านผ้าพันแฮนด์ตัวนี้ก็จะเลือกใช้ของ GUEE นะครับผม อันนี้เป็นสปอนเซอร์ให้ 100%นะครับผมส่งมาให้ลองใช้ดูสวยงามนะครับเนี่ยมีรูปดาวแล้วมันจะรู้สึกแบบเงาเงาๆแล้วมันดูพรีเมียมดีอะ แต่ว่า feeling สัมผัสคือการที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วสัมผัสของเขาดีมาก แล้วมันไม่ใหญ่นะครับ มันไม่ใหญ่ บางอันมันก็จะหนาเกินไปนะครับ อันนี้คือแบบ perfect มากเลยขอบคุณ ลองอ่านดูครับ GUEE สำหรับส่งผ้าพันแฮนด์ตัวนี้มาให้ทดลองในทริปนี้ด้วยครับ มี pedal นะครับผม pedal ก็จะเลือกใช้ตัว Shimano ที่เป็นของ Ultegra นะครับผมเป็น road ตอนแรกก็ยังหนักใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราไปอ่ะเราจะแบกกระเป๋า เราจะไม่อยู่โรงแรมแบบไปกับโรงแรม เราจะแบกกระเป๋าแล้วไปค่ำไหนนอนนั้น เราจะไปตามจังหวัดเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นสัมภาระต้องแบกไป รองเท้าน่าจะมีรองเท้าแตะบางๆอีกแค่ใบคู่เดียวนะครับ นอกนั้นก็จะมีรองเท้า cleat เพราะฉะนั้นทั้งทริปเราก็ต้องเดิน cleat ไปทั้งทาง ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าควรจะทำยังไงดี แต่ว่ามั่นใจกับการใช้ cleat อยู่นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับการรีวิวรถตัวเองนะครับผมสิ่งที่ผมใส่ลงไปทุกชิ้นมีความหมายแล้วก็มี detail ของมันมีเหตุผลของมัน นะครับ ก็ทริปนี้น่าสนุกแน่นอนอยากให้ทุกคนหลาย ๆ คนกดติดตามกันไว้ก่อน นะครับ จะได้ทราบถึงการเดินทางแพ็คกระเป๋ายังไงเดินทางซื้อตั๋วยังไงวางแผนยังไงนะครับผมการเดินทางความสวยงามของประเทศไต้หวันเป็นยังไง จะเหนื่อย กลับบ้าน ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมอาจจะเป็นไม่ได้หมด ก็ติดตามกันไว้ก่อนนะครับผม subscribe ไว้ตอนนี้เลย ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับทริปไปไต้หวัน เจอกันครับ